มีคำคมนะคะ สั้นๆ ว่า the sharper your knife is the lesser you cry แปลว่ามีดนะคะ คมแค่ไหน ยิ่งคมแค่ไหน คมขนาดไหนเนี่ย ก็ทำให้คุณเสียน้ำตาน้อยลงเท่านั้น เห็นไหมคะว่าเรากำลังลับมีด เราใช้ที่ลับมีดง่ายๆอย่างนี้นะคะ ตั้งมีด สี่สิบห้า องศา กับตัวที่ลับ เห็นไหมคะ อย่างนี้ สี่สิบห้า องศากับอย่างนี้ เรื่อง cry เนี่ยก็ต้องมาทดลองกับหอมใหญ่นั่นเอง ออกแล้วล้าง ล้างแล้วมาผ่าครึ่งนะคะ
ลดจำนวนลดไม่ได้ลดไม่เป็น ทุกคนที่ไปกิน
เห็นไหมครับว่าเราเอาจุกไว้ กดไว้นะคะ แล้วก็ทำมีดสไลด์ไปตามขวาน มีดที่คมเนี่ย ก็จะหั่นกรีดลงไปเนี่ย โดยที่เนื้อหอมเนี่ยไม่ช้ำ เมื่อเนื้อหอมไม่ช้ำก็จะไม่มีน้ำหอมออกมานะคะ เมื่อน้ำหอมไม่ออกมาเนี่ย ก็จะทำให้เราไม่แสบตา ก็ทำให้เราไม่ต้องเสียน้ำตา เราก็จะได้หอมสับออกมา เห็นไหมคะ โดยไม่มีแห้งสนิทและไม่มีน้ำหอมเลยเห็นไหมคะ หอมไม่ช้ำ เราก็ไม่ต้องร้องไห้ เมื่อเราไม่ทำให้เขาช้ำ เขาก็ไม่ทำให้เราร้องไห้